วี โอ เอ เอเชียรายงานว่า คิม อริส บุตรชายของอองซานซูจี กล่าวกับรอยเตอร์ที่กรุงลอนดอน เกี่ยวกับกรณีที่รัฐบาลทหารเมียนมาอภัยโทษ ห้า คดีจาก สิบเก้า คดีอาญา ที่อองซานซูจีถูกตั้งข้อหา ทำให้ลดโทษจำคุกลงมา หก ปีว่า โลกทราบดีว่ากองทัพเล่นเกมกับการโฆษณาชวนเชื่อในความพยายามที่จะทำให้พวกเขาดูดีขึ้น และว่าความจริงที่ว่าพวกเขาได้ลดโทษให้กับแม่ของผม แค่ไม่กี่ปีนั้นแทบไม่มีความหมายเลย นอกจากนี้ อริสยังเรียกร้องให้รัฐบาลนานาชาติมีมาตรการลงโทษที่รุนแรงขึ้น และมีประสิทธิภาพขึ้นกว่านี้ เพื่ออุดช่องโหว่ทั้งหมด โดยเฉพาะด้านอาวุธสงคราม เมียนมาเผชิญกับความวุ่นวายตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด เมื่อกองทัพเมียนมาก่อรัฐประหารโค่นรัฐบาลพลเรือนของอองซานซูจี และเดินหน้าปราบปรามผู้เห็นต่างทางการเมือง อองซานซูจีชนะการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันสิบห้า ในการเลือกตั้งที่เป็นส่วนหนึ่งของการปฏิรูปด้านการทหารของประเทศและพรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตยหรือ เอ็น แอล ดี ของเธอชนะเลือกตั้งครั้งเมื่อปลายปี สองพันยี่สิบ ก่อนที่กองทัพเมียนมาจะมาก่อรัฐประหารโดยอ้างว่ามีการทุจริตการเลือกตั้ง เจ้าของรางวัลโนเบลวัย เจ็ดสิบแปด ปีผู้นี้ถูกควบคุมตัวหลังเหตุรัฐประหารโดยกองทัพเมื่อสองปีก่อน เธอปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาที่ครอบคลุมเรื่องโกงการเลือกตั้งไปจนถึงการทุจริต ทั้งนี้อริสวัย สี่สิบสี่ ปีบุตรชายคนเล็กของอองซานซูจีระบุว่าตนไม่ได้ติดต่อกับแม่นับตั้งแต่เหตุรัฐประหารเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด และไม่ทราบถึงชะตากรรมของเธอนับแต่นั้น รวมทั้งไม่มีหลักฐานใดๆที่ยืนยันรายงานที่ว่าเธอถูกย้ายตัวจากเรือนจำมากักบริเวณที่บ้านอีกด้วย เมื่อเดือนก่อนรัฐมนตรีต่างประเทศของไทยกล่าวว่าได้พบปะนางอองซานซูจีซึ่งเป็นการพบกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของต่างประเทศที่แทบไม่เคยเกิดขึ้น และรัฐมนตรีต่างประเทศของไทยยืนยันว่าเธอสุขภาพแข็งแรงดี และสนับสนุนการเจรจาเพื่อหาทางแก้วิกฤตในเมียนมา